ครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมค์แล้วนะครับ วันนี้ก็ ผมจะพามาดูเซตอุปกรณ์ติดหมวกผมเซตใหม่นะครับ ตัวนั้นเซตเก่าที่ผมเคยใช้จะเป็น กล้อง GoPro Hero 4 Black นะครับ แล้วก็ใส่เป็นอะแดปเตอร์ของ Boya แล้วก็ใช้เป็นไมโครโฟน Rode Lavalier ตัว gen แรกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มาจนเปื่อยหมดแล้วนะครับ ดูสภาพ สายเนี่ยตรงนี้คือยุ่ยหมดแล้วนะครับ ที่จริงมันจะเป็น พลาสติกอ่อนๆนะครับ เหมือนยางเอาง่ายๆเป็นยาง แล้วก็มีโลโก้ Rode นะครับ เนี่ยยุ่ยหมดแล้ว จะถามว่าใช้ดีไหมดีมากนะครับ ตัวนี้ตัดเสียงลมได้ดีมาก อันนี้ก็โดนเฮียเบนดีบิ๊กไบค์ป้ายยานะครับ ตัวนี้ตั้งแต่สมัยติด รู้สึกว่าแกใช้ GoPro 10 มั้งตอนนั้น แล้วก็แกก็แนะนำเป็นไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ผมก็ได้เอามาลองก็ตัดเสียงลมดีจริงๆนะครับ แล้วก็เวลาขี่เร็วๆก็ยังได้ยินเสียงเวลาเราพูดนะ อันนี้ใช้ดีจริงนะครับ ก็ได้เวลาสมควรที่เราจะต้องเปลี่ยนอันใหม่แล้วนะครับ นี่อยู่ในกล่องแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มา น่าจะ 5 ปีได้นะครับ ตัวนี้สายก็ยุ่ยหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าทนนะ 4 หรือ 5 ปีเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ใช้ดีจริงๆครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะหาตัว ท่อหดนะครับ มาลนไฟแล้วก็ซ่อม ก็ใช้ได้ต่อนะครับ อันนี้ก็ยังใช้ได้นะ แต่อันนี้มันเป็นเอาไว้ต่อตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะมันเป็นแจ็ค3ขีด ที่จริงถ้าจะใช้กับกล้อง Action Cam เนี่ย ต้องใช้เป็น2ขีดนะครับ ผมก็เลยต้องใช้เป็นตัวแจ็คแปลงจาก3ขีดเป็น2ขีดอย่างนี้นะครับ มันก็จะดูยาวเทอะทะเนาะ อันนี้ก็ตัวเก่านะครับ ที่ใช้มากับตัวเซตหมวกเก่า ตัวนั้นก็เป็น AGV Pista Gp-R เหมือนตัวนี้นะครับ แล้วก็ กล้องติดหมวกมีแต่จะเป็น GoPro 4 Black นะครับ ไม่มีกันสั่นนะตัวนั้น แล้วก็มันจะมีอะแดปเตอร์เนาะของ Boya ที่ผมพูดไปแล้วก็ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็อันนี้ผมจะให้ดูเซตตัวกล้องที่ผมเพิ่งจัดมาเนาะรีวิวไปแล้วตัวนี้ Osmo Action 5 Pro นะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ที่ผมสั่งมาพร้อม เป็นอะแดปเตอร์แท้ของ DJI นะครับ อันนี้ 3.5 Audio Adapter นะครับ ตัวนี้ของแท้เลยนะครับ ก็ราคาประมาณพันเกือบพันกลางนะครับ อันนี้ แล้วก็ผมชอบตรงเรื่องน้ำหนักที่มันเบา แล้วก็เล็กกระทัดรัดดีนะครับเนี่ย เล็กเพรียว แล้วก็น้ำหนักเบา ไม่มีสายต่อออกมา แล้วก็เป็นแจ็คอีกทีนะครับ ก็โอเคนะ ผมว่าแบบนี้ เบาด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่ Action 4 เลยมั้งเนี่ย 3 ก็ไม่มั่นใจว่าใส่ได้ไหมนะครับ 3 ก็น่าจะได้นะ บล็อกมันคล้ายๆกันนะครับ ตัวกล้อง ตัวเนี้ยบล็อกตัวเสียบ รูชาร์จตัวนี้นะครับ ก็น่าจะใส่กันได้เลยนะครับ ตัว มีน้องที่ใช้ Action 4 ถามมานะครับ น้องขี่ CBR 650R นะครับ น้องราเชน ก็ถามว่า มันใช้กับAction 5 Pro ได้ไหมก็ได้ลองแล้วใช้ได้นะครับ อันนี้พี่ลองกับตัวนี้นะครับน้อง ตัวนี้ใช้ด้วยกันได้เลยนี่ ประมาณนี้ใช้ได้ แต่ว่าอันนี้มันยาวไป พี่ก็เลยสั่งตัวนี้มา โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ นี่ ไมโครโฟนตัวใหม่ก็คือ Rode Lavalier ตัว Gen 2 นะครับ ตัวนี้เป็น Gen 1 Gen 2 แล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวแดมออกมาแล้วครับ Rode Lavalier Gen 2ปึ๊บโอ้โห อย่างเท่เลย นี่ครับ ประมาณนี้ในกล่องก็จะมีโอ้มีขนแมวให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ นี้ดีจริงนะ ผมต้องสั่งเพิ่มนะ ถ้าเป็น ตัวเจนแรกนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าเอาไว้เก็บตัวไมโครโฟนด้วยนะครับ แล้วก็มี ไมค์คลิปนะครับ เอาไว้หนีบเสื้อเนาะ แล้วก็ pop filter ก็คือ นี่ประมาณนี้เป็นเหมือนฟองน้ำนะครับ เอาไว้มาใส่กันลมแบบ ทั่วไป ตัวนี้น่าจะเน้นแบบกันลมจ๋าเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นลาวาเลียตัว Gen 2 ตัวหนึ่งนะครับ ในกล่อง แล้วก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ โอ้โห ออกมาแล้วครับ โอ้โห กระเป๋าดีจัดเลยดู นี่ครับในกล่องก็ ในกล่องก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปิด มีโลโก้ไหม ไม่มีเนาะ เป็นกระเป๋าแบบ โอ้โห ดู เช็ดเค ตื่นเต้นอ่ะ อันนี้ก็ได้น้องกั๊กเรเดอร์150นะครับ พาไปซื้ออยู่ที่อุดร อันนี้ซื้อที่ร้านกล้องนะครับ แต่อันนี้สั่งออนไลน์เอานะครับ ว้าว มาแล้ว โอ้โห ดูครับ มันมีตัว เขาเรียกอะไรเอาไว้ใส่กับตัว เหมือนเป็นที่รับสัญญาณของแบบ ตัวไมโครโฟนไวเลสตัวอย่างดีนะครับ เนี่ย จะเป็นตัวนี้ มีแถมมาเลยเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นตัวเก่าแจ็คมันจะประมาณนี้ มันจะไม่มีเนาะ เทียบกัน ตัวเก่านะครับ อันนี้ตัวใหม่ ดูอ้วนด้วยนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้เป็น2ขีดแล้วนะครับ ก็คือตัวเก่าผมใช้เป็น3ขีด แล้วก็ไปแปลงตัวนี้เอานะครับ อันนี้เราก็ใช้เป็น2ขีดเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหาซื้อตัวแปลงมา อันนี้เดี๋ยวบอกราคาก่อนตัวนี้ผมซื้อมาเกือบ 4,000 นะครับตัวนี้ ส่วนตัวเก่าประมาณเกือบ 3,000 นะครับ นี้ซื้อที่ห้างอันนี้สั่งออนไลน์นะครับ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ไม่มีใครสปอนเซอร์นะก็คือเราสาย biker นี่ก็ผมก็แนะนำเป็นไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเป็นไมโครโฟนตัวนี้เพราะว่าเรื่องการตัดเสียงลมมันโอเค ใช้มาหลายตัวแล้วนะ ของ Boya นี่ ก็พอใช้ได้ครับถ้าขี่ไม่เกิน100แต่ผมเนี่ยยังว่าแล้วก็มีบางครั้งก็ต้อง200นิดๆด้วยนะครับ ก็อาจจะมีเสียงลมเข้ามาตัวนี้ก็จะช่วยได้จริงๆนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ไม่มั่นใจว่าตัวเก่าเป็น ตัวเก่าเหมือนหัวจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ไมโครโฟนจะอยู่ด้านบนนะครับ ตัวใหม่จะอยู่ด้านข้างนี้นะอารมณ์เหมือนไมโครโฟนเวลาเราร้องเพลงครับเนี่ย ตัว Gen 2นี่จะเป็นไมโครโฟนด้านข้างนะครับตัว Gen แรกนะจะอยู่ด้านบนนะครับ รับเสียงด้านบนอันนี้คือด้านข้างทางเดียว ทางนี้ปิดไว้นะครับประมาณนี้ ก็น่าจะเหมาะสายมอไซค์นะแบบเรารับเสียงตรง นี้สมมติตัวไมโครโฟนเนี่ยมันรับเสียงแค่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับเราก็เอาติดประมาณ มุมปากตรงนี้ เราก็จะได้ยินเสียง อาจจะมีหายใจบ้างแล้วก็มีเสียงเราพูดตรงประมาณนี้นะครับ เสียงลมที่มาจากด้านหน้าเนี่ยก็ตัวนี้มันไม่มีตัวไมค์รับเนาะก็จะได้ยินแต่เวลาเราพูดเนาะ เดี๋ยวจะลองดูอีกทีนะครับ โอเคในกล่องนี่ตัวกระเป๋านี่จะมี ขนแมวมาให้เนาะ ขนแมวมาให้ น่าจะขันล็อกเลยไหมเนี่ย โอ้ก็คือใส่เข้าไปปุ๊บ มันล็อกเองอย่างนี้เลยครับ โอ้โหสุดจัด แล้วก็แผ่นกันชื้นเนาะแล้วก็ตัวคลิป หนีบเอาไว้หนีบปกเสื้อเรานะครับประมาณนี้แล้วก็มีตัวสีเอาไว้มาหนีบ สมมุติเราจะ เอาตัวไมค์เนี่ยไปต่อกับตัว รับสัญญาณส่งสัญญาณอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มาติด ให้รู้ว่าเป็นตัวสีไหนอะไรประมาณนี้ อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ ตัวเก่าก็ถือโอกาสใส่เก็บไว้เลยนะครับเนี่ยนี่ เก็บไว้เลย เป็นที่ระลึก <laughs> ใช้งานมานานนะครับตัวนี้ คุ้มนะคุ้มจริงๆครับตัวนี้ เกือบ 3,000 แต่ ได้คอนเทนต์จากไมโครโฟนตัวนี้เยอะมากเรื่องการตัดเสียงลมก็โอเคนะครับ วิ่ง150บวกก็ยังพอได้ยินเสียงเราพูดนะ เสียงลมก็ไม่ดังนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องกันแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวแกะออกก่อน นี่ออกไงเนี่ย ชุบชุบ Warning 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 โอเคครับ ครับก็หลังจากที่ ผมได้ทำการแกะกล่องแล้วก็เอาให้ดูแล้วนะครับ ตัวไมโครโฟน อันนี้ก็ใส่ขนแมวเรียบร้อยนะครับ เพื่อลดเสียงลมเนาะตัดเสียงลม เดี๋ยวดูก่อนว่ามันใส่ทางไหนปุ๊บ ปุ๊บ นี้สามารถใส่ได้2ทางเลยนะครับ แต่จะมีตัวที่เป็นล็อกด้วยนะครับ ต้องหาล็อกนะครับปุ๊บใส่เข้าไป เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราใส่ขนแมวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาติดตั้งใส่กับตัวกล้อง DJI Action 5 Pro เลยนะครับ Action 3 Action 4 ก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ ตัวนี้นะครับอะแดปเตอร์แท้นะครับโอเคเดี๋ยวขอไล่ราคาเซตตัวกล้องก่อนนะครับ อันนี้ไม่รวมหมวกนะครับ ตัวไมโครโฟน Lavalier 2 เนี่ย ตัวเนี้ยก็ราคาประมาณเกือบ 4,000 ที่ผมพูดไป ตัวนี้ราคาเกือบ 1,500 นะครับ แล้วก็ตัวกล้อง 17,000 แล้วก็ memory ข้างในเป็นตัว 256 กิกของ SanDisk นะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงดำ ก็ราคา 1,500 ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไปบวกลบดูนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ก็ถอดกล้องมาแล้วประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้ถอดตัวฝา ก็ให้ดันขึ้นถึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกนะครับ ตัวฝาก็จะออกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นฝากันน้ำนะครับ ถ้าถอดออกก็คือไม่กันน้ำแล้วนะ เวลาลุยฝนก็อาจจะต้องเก็บตัวกล้องนะครับ นี่ตัวฝามันมีลูกยางเห็นไหมครับ เอาไว้กันน้ำ เราถอดออกแล้วมันก็ไม่กันนะครับ เพราะเราจะมาใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้ อะแดปเตอร์ก็ใส่เข้าไป ไอ้สองเขี้ยวข้างบนเนี่ย เราก็ใส่ด้านบนนะครับ มันจะล็อกกับตัวนี้ ทดแทนตัวฝา ก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงชัด อันนี้นะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว แค่นี้นะครับ ถอดฝาแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ ไมโครโฟนก็เสียบเข้าไปเลย นี่ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ แต่ถ้าเอาให้มันแน่นเลยก็ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ฟึบ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล้องเช็คนะครับว่าเสียงมันเข้าไหม มันจะบอกเลยนะครับตรงนี้ โอเค อันนี้เราเปิดกล้องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเสียบตัวไมโครโฟนนะครับ ถ้าเสียบแล้วมันจะมีเส้นเสียงขึ้นเลยนะครับ โอเคขึ้นแล้วนะครับ ในกล้องน่าจะเห็นนะนี่เขียวๆครับข้างบน ถ้าสีแดงนะครับก็คือดังมากนะครับโลโล test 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 สีส้มคือเกือบดังมากนะครับ สีเขียวคือพอดีนะครับเกือบดัง สีเหลืองคือดังแล้วนะครับแดงก็คือดังสุดแล้วนะครับ โล test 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 อันนี้พูดใส่ไมโครโฟนนะครับโล test test เห็นไหมครับโล test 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 ประมาณนี้ ก็ต้องมาดูก่อนนะครับความยาวของสายว่าเราจะใช้ประมาณไหน เพราะเราต้องวางไมโครโฟนประมาณนี้นะครับเนี่ยใต้ตัวเนี้ยประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวจะพันเก็บ ใช้เทปดำพันเก็บนะครับแล้วก็มาแปะแปะตัวไมค์ไว้ประมาณนี้ สายก็อาจจะ มาอีกนิดนึงประมาณนี้นะครับไม่ยาวมาก โอเคเดี๋ยวมาลองกัน ลองทบๆดูนะครับ โอเคน่าจะใช้ประมาณนี้นะครับ ไม่มั่นใจว่าถึงไหม เดี๋ยวดูก่อน ต้องได้เผื่อด้วย โอเค ก็เดี๋ยวเอาตัวกล้องออกก่อนนะครับ โอเคครับก็จะออกมาประมาณนี้ เห็นไหมครับ ตัวไมค์จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่เหนือตัวช่องลมแล้วก็ อยู่ระหว่างจมูกนะครับประมาณนี้ไม่ให้โดนปากมากจนเกินไป ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนิดเดียวก็จะได้แล้ว มันจะตึงไปไหม งั้นก็เอามาเอี้ยวอันนี้ได้ไหม ก็ไม่ได้ งั้นก็จะทรงมาประมาณนี้เลย โอเคเสร็จแล้วครับ เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะแล้วค่อยเก็บงาน ต่อ ยังไม่รู้ว่าจะเก็บสายยังไงเนี่ย น่าจะได้ประมาณนี้ ทรงก็ประมาณนี้มินิมอลนะครับ เก็บสาย ไมโครโฟนเรียบร้อยก็เดี๋ยวคลิปที่ผมจะเอาไปลอง test ขี่ให้ฟังเสียงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปหน้านะครับ อันนี้คลิปแกะกล่องแล้วก็มาติดตั้งนี่ก็นานแล้ว ก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห สวยเลย เรื่องไฟล์ภาพคลิปวิดีโอก็สวยแล้วนะครับ อันนี้เราก็ได้เรื่องเสียงที่ดีด้วยนะครับ ทีนี้จากไมโครโฟน Rode นะครับอันนี้ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะติดกล้องติดหมวก แล้วก็ อยากได้อรรถรสในการถ่ายคลิปด้วยการได้ยินเสียงเราพูด แล้วก็เสียงถ้อยเสียรถที่ ถือว่าชัดเลยนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ตัวเก่านี้ก็ว่าชัดแล้วนะ ที่ผมติดกับตัว GoPro 4 Black นะครับ ก็ได้ยินเสียง รถหลายๆรุ่นเนี่ยก็ถือว่าชัดนะครับ แต่ 09 ก็จะเสียงลมดังนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ใส่ชิลแล้วก็ มันเป็นรถ naked ที่ต้องชนลมนะครับ แต่ว่าบางรุ่นเนี่ยแบบ Big Scooter Super Sport พันเนี้ยที่เป็นสปอร์ตมีชิลบังลมเนี้ย มันก็จะช่วยเรื่องการตัดเสียงลมไปอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับอันนั้น โอเคก็ ถ้าเกิดมีประโยชน์สำหรับคนดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ เซ็ตหมวกกันน็อกใหม่ของผม สุดจริง ก็เดี๋ยวคลิปไปขี่ให้ฟังเสียงตัวรถกับผมเนี่ยก็เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ